สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Channel Peter Watch Review นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาวิเคราะห์ว่า Omega x Swatch หรือเรียกว่าตัว Moon Swatch นะครับ มันน่าซื้อกันไหมนะครับ ก็คือโดยที่ว่าผมอยากขอแยกเป็นประเด็นออกมาเป็นแบบนี้นะฮะ ก็คืออย่างกลุ่มแรกนะครับ ที่ผมอยากแยกให้ดูก็คือกลุ่มที่หนึ่งก็คือกลุ่มที่คนที่ใช้ Omega อยู่แล้วนะฮะ โดยที่คนที่มี Moon Watch นะครับ เท่าที่ผมทราบมานะฮะ ก็คือเขาก็จะคิดว่าการเอาแบรนด์ของเขานะก็คือแบรนด์ High End นะครับที่เขาเล่นกันอยู่นะฮะสะสมกันมาหลายๆปีนะฮะทำให้ชื่อเสียงมันลดลงนะฮะแต่อย่าลืมนะครับว่า Omega เนี่ยอยู่ภายใต้ของกลุ่ม Swatch Group นะครับซึ่งทาง Swatch นะครับจะเอามา collab กับแบรนด์ในเครือนะครับจริงๆมันก็มีความเป็นไปได้อยู่แล้วนะฮะโดยประกอบกับตัว Swatch เองนะครับเขาต้องการสร้างความแปลกใหม่ในการเพิ่มลูกเล่นสีสันให้กับ Omega ที่ทาง Swatch ไป collab มานะฮะเพื่อนๆลองคิดดูนะฮะว่าจากอดีตที่ผ่านมานะ Omega เนี่ยก็จะมีตัวเรือนนะครับเป็น stainless steel นะเป็นทองคำทองคำขาวเป็นทองคำอย่าง สิบแปด เค นะฮะหรือตอนนี้ล่าสุดนะครับเป็นทองคำใหม่นะที่ทาง Omega เนี่ยผลิตขึ้นมานะเขาใช้ชื่อว่า Moonshine นะครับคือ Moonshine Gold ตัวนี้นะครับเขาก็มีความสดใสคือ เขาจะบอกว่าพอใช้ไปหลายๆปีนะครับก็คือสีมันจะไม่ค่อย fade ไปหมายความว่ามันจะไม่อาจจะไม่มีในส่วนของตัว patina ของตัวทองคำที่ทำให้สีออกเหลืองๆมันออกสีเปลี่ยนนะฮะซึ่งตัว Omega เนี่ยเขาบอกว่าอย่างนั้นนะฮะแล้วก็ ทาง Swatch นะครับก็ จะมา collab กับตัว Omega เนี่ยถ้าจะใช้วัสดุเดียวกับ Omega นะครับในส่วนตัวที่ผมคิดนะครับจริงๆทาง Swatch เองนะฮะที่เขามีนะก็คือตัวเครื่องเนี่ยเขาจะมีตัวเครื่องควอตซ์อยู่แล้วใช่ไหมฮะแล้วตัวเรือน Stainless Steel ถามจริงๆว่าตัว Swatch มีไหมก็ต้องบอกว่ามีนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดจะเอามา collab แล้วเนี่ยจะเอาตัว body นะครับคือตัวเรือนเนี่ยเป็น Stainless Steel เนี่ยผมว่ามันก็คงไม่ฮือฮานะฮะในความความรู้สึกผมนะฮะ แล้วก็ ทาง Swatch เองนะก็ยังคงอยากจะรักษาภาพลักษณ์นาฬิกาที่ใส่สนุกง่ายๆราคาก็ไม่สูงมากนะฮะดังนั้นผมว่าคนกลุ่มที่ใช้ Omega เนี่ยก็อาจจะไม่ค่อย happy ในจุดนี้เท่าไหร่นะฮะซึ่งถ้าเรามองมองอีกมุมหนึ่งนะฮะในความรู้สึกผมนะฮะถ้าเราซื้อ Omega x Swatch ตัวนี้นะครับเอามาใส่เล่นๆในวันสบายๆสีสันสดใสนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะครับมันเป็นนาฬิกาที่เราไม่ต้องระวังมากนะครับหมายความว่าคือถ้าจะไปกระทบกระทั่งอะไรนิดๆหน่อยๆคือมีเป็นลงเป็นรอยนะฮะผมความรู้สึกผมนะฮะผมรู้สึกว่า คนที่ซื้อนาฬิกาตัว Swatch รุ่นนี้จริงๆเนี่ยก็อาจจะไม่ได้คิดมากนะครับในอันนี้ในมุมมองของผมนะอ่ะส่วนกลุ่มที่สองนะฮะก็คือกลุ่มคนที่เล่นนาฬิกาทั่วๆไปนะครับซึ่งในกลุ่มนี้นะครับผมก็หมายถึงกลุ่มที่ใส่นาฬิกาหลายๆยี่ห้อนะครับอาจจะเป็นคนที่ใส่ Swatch อยู่แล้วนะฮะแล้วก็ คนที่ใส่นาฬิกาพวก Smart Watch นะครับ ก็คืออย่างพวกนาฬิกาอย่างเช่นพวก Apple Watch ก็ดี หรือเป็นพวก Garmin หรือเป็นอะไรพวกนี้เยอะแยะนะครับ ซึ่งอย่าลืมนะครับว่าในในปัจจุบันนี้นะครับทาง Smart Watch นะครับเขาก็จะมีมาเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของเรามากขึ้น ไม่ว่าจะเดินนะฮะจะวิ่งหรือจะรับโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับ หรือจะดูพวก เอส เอ็ม เอส หรือจะดูพวกของ ไลน์นะมันก็เด้งดึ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 งมาตลอดเพื่อนๆก็คงทราบนะครับ ซึ่งมีฟังก์ชันอีกเพียบเลยนะฮะ โดยที่ว่าการที่จะให้คนเหล่านี้หันมาสนใจในนาฬิกาอนาล็อกแบบยุคก่อนๆนะฮะ ก็อาจเป็นไปได้ยาก ซึ่งอันเนี้ยผมก็ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับเครื่องนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องควอตซ์เครื่องออโต้ เครื่องโซล่า แล้วก็มีอื่นๆอีกหลายเครื่องนะครับ เอ่อเอาแค่นาฬิกาที่เข็มวิ่งวนๆอยู่บนหน้าบนหน้าปัดที่เราเห็นเห็นกันหลายๆคนเนี่ยนะฮะ ก็จะบอกว่าหลายๆท่านเนี่ยนะครับ ก็จะไม่เอาแล้ว ผมหมายถึงเด็กเจนใหม่ๆนะครับ ก็จะไม่ค่อยสนใจนะฮะ จะเห็นว่า นาฬิกา Swatch นะครับ เป็นนาฬิกาที่ไม่แพงมากนะครับ แล้วก็ใส่สนุกเท่ๆ แล้วก็จะเห็น Swatch นะมีออกมาหลากหลายรุ่นมากนะฮะ การที่แบรนด์ Swatch นะครับ จะมา collab ของ Omega เนี่ย ก็ต้องคำนึงถึงคอนเซปต์นะครับ ว่าว่าคอมเมซ่าตัว Omega เองนะครับ ออกมาเนี่ย เท่าที่ผมดูหลายๆตัว segment ของตัว Omega นะฮะ ก็คงจะมีตัว Moon Watch เนี่ยแหละครับ ที่จะพอจะดึงดูดคนเหล่านี้เข้ามาได้นะฮะ โดยจุดเด่นทางนี้นะครับ ก็มาจาก การที่เอา Omega นะครับมาบวกกับ Swatch ที่มีสีสันนะครับ มาสร้างตำนาน ซึ่ง Swatch เองเนี่ยผมก็มองว่าตัวเรือนที่เขาเป็น BIOCERAMIC เนี่ยมาบวกรูปลักษณ์กับตัว Moon Watch ของทาง Omega เนี่ย พอออกมาเนี่ยโอ้โหมันเป็นที่ฮือฮามากๆ ผมเชื่อว่าทาง Swatch เองนะฮะซึ่งเป็นเจ้าของแบรนด์ตัว Omega อยู่แล้วนะฮะแล้วก็เป็นเจ้าของแบรนด์ของตัว Swatch ด้วยเนี่ย คิดมาดีแล้วนะครับว่าน่าจะสร้างความฮือฮาได้ในวงการนาฬิกาจริงๆ แต่ก็อาจจะไม่ได้คาดคิดนะครับว่ามันจะมากมายดึงดูดคนทั่วโลกที่จะต้องมาเข้าคิวซื้อกันรอหน้าแบบหน้าหน้าหน้าห้างนะครับ หรือหน้าร้านของ Swatch นะฮะกันแบบเรียกว่าข้ามคืนนะเรียกว่ามันเป็นการต้องแคมปิ้งกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ Swatch นะฮะไม่ออกดีไซน์คอลเลกชันแบบนี้นะฮะเอาจริงๆนะฮะเอาจริงๆนะฮะผมว่าคนกลุ่มคนกลุ่มนี้นะฮะก็เฉยๆนะครับ คือเขาอาจจะไม่ตื่นเต้นกับคอลเลกชันนี้ก็ได้นะฮะซึ่งการ collab ของนาฬิกายี่ห้อนั้นๆนะครับกับสินค้าแบรนด์ดังๆอื่นๆฮะจริงๆอ่ะผมเห็นอยู่ในในตลาดฮะหลายๆยี่ห้อเลยนะครับแต่การเอาแบรนด์ดังสองแบรนด์นะครับมา collab กันเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะครับถ้าไม่อยู่ในเครือเดียวกันเนี่ยจะมา collab กันแบบนี้นะผมพูดตรงนะฮะเป็นไปได้ยากมากนะครับบางท่านเนี่ยที่ผมทราบมาคือคิดถึงขั้นมาเอานาฬิกาแบรนด์นั้นมา collab กับแบรนด์นี้นะครับแต่ก็มีบางท่านนะครับคิดโปรเจกต์ต่อไปเลยนะฮะว่า ในเครือ Swatch นะของ Swatch Group นะครับมีแบรนด์อะไรบ้างนะครับนำมา collab ในโปรเจกต์ถัดไปอย่างเช่นพวกอย่าง Harley Winston นะครับมา collab กับ Calvin Klein อะไรประมาณนี้นะครับผมว่าทาง Swatch นะครับกับ Omega เนี่ยอยากให้คนกลุ่มนี้นะฮะใช้นาฬิกาอยู่แล้วลองเข้ามาใช้ Moon Swatch ตรงนี้ดูจะได้ซึมซับบรรยากาศนะครับใส่ใส่ไปเนี่ยผมเชื่อว่าอาจจะเริ่มชอบนะครับแล้วก็อาจจะขยับไป Omega จริงๆนะครับซึ่งผมว่าเป็นไปได้มากขึ้นนะฮะเชื่อไหมครับว่าช็อป Omega Boutique ที่พารากอนนะฮะเซลล์บอกนะฮะว่ามีคนเข้ามาชม Omega ของร้านน่ะมากกว่าปกติที่เคยเป็นนะครับซึ่งผมเชื่อว่านี่คือผลพวงของทาง Swatch Group นะครับที่ต้องการจุดนี้แม้จะต้องใช้ระยะเวลาพิสูจน์จริงๆอ่ะ ครับต่อไปคนกลุ่มที่สามนะครับก็คือตัวกลุ่มของ New Gen ก็คือพวกกลุ่มเด็กๆนะฮะอาจจะเริ่มเป็นวัยรุ่นนะโดยที่คุณพ่อคุณแม่นะอ่าเอ๊ะ กับตัวการออกคอลเลกชันนี้ การซื้อมาใส่นะครับรวมถึงซื้อให้กับลูกตัวเองใส่ด้วยนะฮะเพราะจริงๆราคาของ Moon Swatch รุ่นนี้ตั้งมานะเพื่อนๆก็ทราบนะครับว่าราคาอยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อย บาทอันนี้ผมหมายถึงตัวราคาที่ทาง Swatch เขาตั้งมานะครับซึ่งยังไม่พูดถึงราคาที่เขามีการ resale กันนะฮะจริงๆถ้าดูรวมๆนะฮะราคามันก็ไม่ได้สูงมากนะครับแต่ว่าเมื่อเทียบกับดีไซน์กับโลโก้ Omega ที่อยู่ที่ตำแหน่ง สิบสองนาฬิกามันก็เหมือนกับว่าซื้อ Omega ในราคา Swatch นะครับเอาไปใส่จริงๆจังๆเสียอะไรกระแทกก็ไม่ต้องเสียดายมากอันนี้ผมพูดจากใจนะฮะว่าประมาณนี้คนหลายๆคนคิดอย่างอย่างผมนะฮะแล้วก็ ผมพูดอย่างนี้นะครับว่าซึ่งการที่คนกลุ่มนี้นะพอโตเป็นผู้ใหญ่นะฮะแล้วก็เขาจะมีการปลูกฝังในในการใส่นาฬิกาบนข้อมือใช่ไหมฮะก็จะทำให้ New Gen เนี่ยนะฮะพวกนี้นะครับซึมซับวัฒนธรรมแบบนี้นะฮะซึ่งจะต่อยอดไปถึงการที่พ่อแม่อาจจะมีนาฬิกายี่ห้ออื่นๆนะครับแล้วก็ส่งต่อให้ลูกหลานดูแลต่อนะฮะซึ่งผมเข้าใจว่าเพื่อนๆหลายคนก็คงทำแบบนี้เหมือนในโฆษณาของตัวแบรนด์ Patek Philippe นะฮะที่เขาก็บอกว่า you merely take care of it for the next generation ก็คือ คุณก็แค่ดูแลมันนะครับเพื่อส่งต่อให้กับคนรุ่นต่อไปอันนี้คือมันก็เหมือนกับ ผมเชื่อว่าคนกลุ่มนี้นะครับซึ่งเป็น New Gen นะฮะพอใช้ Moon Swatch นะครับที่ทาง Swatch ออกมาในครั้งนี้นะครับ พออนาคตนะครับก็จะ ซึมซับแล้วก็อาจจะเอื้อมไปถึงคือเอา Omega จริงๆนะครับ Moon Watch เลยนะไม่ใช่ Moon Swatch เอามาใช้แล้วนะครับซึ่งผมมีสถิติการวิเคราะห์กลุ่มมาให้ชมกันสักนิดนึงนะฮะเพื่อให้เห็นภาพนะฮะจากการที่ผมลงคลิปในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนะฮะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับมีคนคลิกตัวช่องของผมนะครับอยู่ประมาณสัก สองหมื่น วิวนะครับก็ผมก็ต้องบอกว่าขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับทั้งที่ชมแล้วนะฮะแล้วก็ชมแล้วแล้วก็กดติดตามมาณที่นี้ด้วยจริงๆฮะทุกท่านที่กดติดตามนะคือกำลังใจที่ยิ่งใหญ่สำหรับผมจริงๆนะผมก็พยายามทำคลิปออกมาให้ชมกันเรื่อยๆแล้วกันนะฮะอ่ะกลับมาคุยต่อนะฮะ จะเห็นว่าคนกลุ่มนี้นะครับ คนกลุ่มที่ดูอย่างเช่นกลุ่มที่อายุ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ ปีนะครับ เพื่อนๆดูนะฮะว่ามีประมาณอยู่ประมาณ แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของคนดูประมาณ สองหมื่น วิวเนี่ย ก็ประมาณตีสักประมาณ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ คน จะเห็นว่าคนวัยรุ่นกลุ่มนี้นะฮะ ถ้าดูจากอายุอยู่อยู่ช่วงประมาณสักประมาณ เอ่อ มห้า ขึ้นไปจนถึงเพิ่งจบมหาวิทยาลัยเนี่ย ซึ่งคนกลุ่มนี้จริงๆเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้ทำงานนะ หรือว่าอาจจะมีบางท่านทำงานแล้วก็ได้นะครับ ยังสนใจ Moon Swatch ตัวนี้จริงๆเลยนะฮะ เพื่อนๆลองจินตนาการดูนะครับว่าถ้าน้องๆที่น่ารักกลุ่มนี้นะฮะ เติบโตจนทำงานมีเงินมากพอนะครับ จนถึงขั้นที่จะซื้อโอเมก้าจริงๆได้เนี่ย มันจะดีมากไหมสำหรับ Swatch Group ที่เขาวิเคราะห์กันมานะ อันนี้ผมคิดอย่างนี้จริงๆนะฮะ อ่ะ มาดูกลุ่มที่สี่นะครับ ก็คือกลุ่มของนาฬิกาคนที่เล่นนาฬิกาพวก replica ก็คือนาฬิกาก๊อปไม่ง่ายๆนะฮะ ผมหยิบมาพูดตรงนี้เพราะว่า ก่อนหน้านี้นะครับก็มีน้องบางท่านนะฮะเขามีหลังไมค์มาถามผมว่าราคา แปดพันเจ็ดร้อย บาทเนี่ยจริงๆไปซื้อโอเมก้าก๊อปเลยนะครับใส่ได้หล่อเหมือนโอเมก้าแท้ๆเลยนะเอ่ออันนี้ผมว่าก็แล้วแต่เป็นมุมมองนะของแต่ละท่านก็เรียกว่า เอ่อแต่ละท่านก็พิจารณากันเองได้นะครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของส่วนบุคคลจริงๆนะฮะการที่งาน replica นะครับมันมีหลากหลายจริงๆนะมีหลายเกรดมากๆเหมือนเหมือนแบบเหมือนมากๆราคาอาจจะแตะหมื่นบาทเลยนะครับ เอ่อซึ่งก็แพงกว่า Moon Swatch ตัวนี้แต่ก็อย่าลืมนะครับว่างาน replica เนี่ย เวลานาฬิกามันเสียนะครับเราจะหาอะไรมาทดแทนเนี่ยผมพูดตรงนะผมคิดว่ามันน่าจะยากนะครับแล้วก็ยิ่งอย่างอย่างช่วงก่อนที่ผ่านมาถ้าเพื่อนๆลองลองทราบข่าวนะครับทางที่เมืองจีนนะครับที่ค่อนข้างจะทำเรื่องเกี่ยวกับนาฬิกาก๊อปเยอะนะครับก็มีการถูกกวาดล้างไปนะอาจจะด้วยเอ่อ เขาเรียกว่าเรียกว่า เป็นนโยบายของทางทางการจีนก็ได้ต้องการกวาดล้างในส่วนของการละเมิดลิขสิทธิ์อะไรประมาณนี้นะครับก็ว่ากันไปนะก็เรียกว่าถูกกวาดล้างไปนาฬิกาพวกนี้ก็จะหายจากตลาดไปเรียกว่า อะไรอะไรเนี่ยก็จะหายากนะครับซึ่งนาฬิกาพวกนี้พอมีมีการใช้งานไปสักระยะหนึ่งถ้าเกิดมีการต้องมีการ maintenance นะครับถ้าหาอะไรไม่ได้นาฬิกาตัวนั้นก็คือต้องทิ้งนะครับผมผมคิดอย่างนี้จริงๆนะผมคิดว่าเพื่อนๆก็ลองคิดดูแล้วกันนะครับ แต่บางท่านนะครับก็อาจจะคิดคิดว่าเอ้ย Swatch เนี่ยเวลาเสียมันก็ซ่อมไม่ได้เหมือนกันเปลี่ยนใหม่เหมือนกันอ่ะอันนี้ก็แล้วแต่แต่ละท่านแต่ละท่านคิดละกันซึ่งที่ผมพูดมาก็อาจจะมีบางท่านนะฮะยังอยากซื้อโอเมก้าอยู่แล้วนะติดติดที่งบประมาณนะครับจะซื้องานก๊อปเนี่ยก็กลัวคนว่าอ่ะจะหันมาซื้อตัว Moon Swatch ที่เป็นของแท้ๆก็คือเรียกว่า ท่านก็จะได้โอเมก้าแท้ๆนะครับในราคาของงาน Swatch จริงๆอ่ะอันนี้คืออาจจะไม่เคอะเขินนะครับอ่ะวันนี้มาคูมาดูกลุ่มที่ห้านะกลุ่ม resale อ่ะทีนี้กลุ่ม resale นะกลุ่มนี้จริงๆเนี่ยก็มีอยู่ในทุกๆแบรนด์นะครับผมว่าหลายๆคนหลายๆท่านนะครับที่ดูช่องผมอยู่นะก็คงทราบนะครับว่าราคา resale ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ดังยังไงนะครับที่มัน ในการฮอตฮอตเนี่ยคือถูกบวกกันเยอะนะครับแล้วแต่แล้วแต่นะครับว่าสินค้าจะมาเมื่อไหร่นะครับซึ่งผมก็รวมถึงสินค้าอื่นๆด้วยซึ่งไม่ใช่นาฬิกาอย่างเดียวนะเออการการ collab ครั้งนี้ก็จะเห็นปรากฏการณ์นะการเข้าคิวซื้อหน้า Swatch กันทุกสาขาทั่วโลกจริงๆเอาจริงๆนะ ผมว่าน่าจะเกิดจากนาฬิกาคอลเลกชันนี้ฮะเข้ามาในล็อตแรกนะน้อยจริงๆนะแต่ความต้องการมันมากมากแบบมหาศาลนะเพราะก่อนหน้าจำหน่ายจริงๆนี้นะฮะนาฬิกาคอลเลกชันนี้นะครับผมจะบอกว่าใน eBay นะครับมีคนมาขายแบบราคาแบบเหมือนบวกเยอะนะครับเรียกว่าขายกันแพงๆนะครับตีเป็นเงินเหรียญนะครับ หลาย เรียกว่าเป็นพัน ยู เอส ดอลลาร์ก็ว่าได้แล้วกันนะซึ่งจากราคาจริงๆจากหน้าช็อปของไทยนะที่ประกาศนะครับคือ แปดพันเจ็ดร้อย บาทนะครับซึ่งบางสีเนี่ยราคาไปแตะอยู่ที่ประมาณ สามสี่ แสนนะครับซึ่งใน eBay เนี่ย ถามว่าเขาขายได้ไหม มันก็อาจจะขายได้เพราะขายคนทั่วโลกนะฮะก็อาจจะทำให้บางท่านที่ว่าไม่อยากรอนะฮะก็ซื้อกันไปประมาณนี้นะครับแล้วก็พ่อค้าเนี่ยส่วนใหญ่ที่คือคือที่ที่เขาลงประกาศขายเนี่ยผมจะบอกว่าบางครั้งมาแชร์แล้วนะครับก่อนการขายจริงเนี่ยจริงๆอาจจะไม่ยังไม่ได้ขายก็ได้นะครับก็คือเรียกว่าพอแชร์ไปแชร์มานะครับพ่อค้าเห็นช่องทางมากขึ้นก็ไปจ้างคนนะครับไปต่อคิวกันตั้งแต่ตอนกลางคืนเลยและเชื่อไหมครับที่ผมเห็นและได้ยินมานะครับต้องบอกว่าเขาจ้างกันคนละประมาณ สองพันห้าร้อย บาทนะครับต่อคนนะครับไปคิวนะครับซึ่งเรียกว่าก็บวกราคาขายต่อกันไปเนี่ยจึงทำให้หลายๆคนเนี่ยที่ทีแรกนะครับไม่สนใจนะครับก็สนใจขึ้นมาทันทีเพราะว่าคิดว่าการลงทุนครั้งนี้นะครับ แป๊บเดียวนะครับค่าแค่ข้ามคืนถ้าเกิดได้นาฬิกามาขายกำไรมหาศาลนะครับก็เรียกว่าคนก็เลยแห่เข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่อาจจะไม่ได้สนใจนาฬิการุ่นนี้อยู่แล้วหรือไม่ได้คนที่สนใจนาฬิกาจริงๆจังๆก็เข้ามาจริงๆจังๆนะฮะจึงทำให้หลายๆคนเนี่ยเข้ามานะครับ ตรงนี้ด้วยเยอะแยะกระแสก็เลยเรียกว่า ห้างแตกว่าได้ครับมีปัญหากันทำให้ ทาง Swatch Group นะครับก็คือตัว Swatch เองเนี่ยถึงขั้นยุติการขายนะครับในวันนั้นเลยคือวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมานะครับเพราะว่ามีการกระทบกระทั่งกันถึงขั้นทะเลาะนะครับ
เราต้องขออภัยในความวุ่นวายที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ ทั้งสามสาขายกเลิกหมดค่ะ ขอให้ทุกท่านติดตามข่าวสารได้ที่หน้าเพจของ Swatch นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจกับนาฬิกาของเรานะคะ ขอให้ติดตามข่าวสารข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจของ Swatch
แล้วก็ ทาง Swatch ก็คือแก้ปัญหานะครับโดยโดยการที่ว่าให้เราลงทะเบียนแล้วก็จองซื้อกันนะครับก็คือเรียกว่าแรนดอมกันเรียกว่าทีนี้ทั่วประเทศครับจากประมาณคนที่ แต่ละสาขาอาจจะสักตีสักคนละพันพันประมาณสาขาละพันคนนะฮะก็กลายเป็นสาขาเรียกว่าทั่วประเทศทีนี้ใครจองมาก็เพียบไปหมดเลยเอาจริงนะครับ ถ้าราคาจะขึ้นนะครับ ผมเข้าใจว่า แต่ความรู้สึกผมนะที่ผมเล่นนาฬิกามานานนะครับ มันคงขึ้นแค่ช่วงแรกนี่แหละครับ เพราะว่านาฬิกามันมีจำนวนน้อยมากๆนะครับ แล้วก็เมื่อเทียบกับความต้องการในตลาดนะครับ อย่าลืมนะครับว่านาฬิกา Moon Swatch รุ่นนี้นะครับ ไม่ใช่ Limited Edition เพราะฉะนั้นมันก็จะมาเรื่อยๆ สินค้าก็จะมาเติมนะครับ แต่อาจจะต้องรอหน่อยนะครับ คือถ้าเกิดสินค้ามามากพอกับความต้องการในตลาดนะครับ คือการ resale กันมันก็จะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ และถ้าที่ผมเคยดู Swatch มานะครับ โอกาสที่ราคามันจะขึ้นนะผมว่ามันก็ นานๆไปนะ ต้องบอกนานๆไปเนี่ย ผมว่าไม่ค่อยเห็นครับ ส่วนใหญ่มันจะมีแต่ราคาลง เพราะอย่าลืมนะ เขาคือนาฬิกาควอตซ์นะครับอ่ะแล้วก็มาถึงตรงนี้แล้วกันผมก็อยากสรุปนิดนึงนะว่า ถ้าจะจะซื้อดีไหมนะครับ ผมก็บอกเลยว่าสำหรับผมนะ ผมก็จองไปนะ แต่ว่าผมอาจจะ ยังไม่ได้ในล็อตนี้นะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ถ้าเกิดมีล็อตต่อไปมาเนี่ย ผมก็ถ้ายังไงที่ทาง Swatch ต้องการยังไง ว่าจะต้องเข้าคิวไง เราก็จะเข้าคิวรอซื้อกันต่อไป ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ ตัว นาฬิกาตัวนี้นะครับ สีสันมันสดใสนะครับ ผมว่าถ้าเราจะซื้อมาใส่แบบแบบ วันแบบวันหยุดแบบเราอยากไปเที่ยวอะไรเงี้ย ผมว่ามันก็ดูไม่เคอะเขินนะ คือมันดูมีสีสันมากๆนะ แล้วก็ตัว Moon Swatch ตัวนี้ฮะ เป็นเครื่องควอตซ์แม้ว่า Swatch นะจะเปลี่ยนถ่านฟรีตลอดอายุการใช้งานนะ ซึ่งเรื่องนี้ผมเรียนตรงๆว่าบางท่านยังไม่เคยทราบนะครับ ก็อยากเรียนเลยนะครับว่าทาง Swatch นะฮะ ท่านที่ซื้อไปแล้วนะครับ สามารถเปลี่ยนถ่านฟรีตลอดอายุการใช้งานของตัวนาฬิกาตัวนั้นเลยนะ ซึ่งตัวควอตซ์เครื่องควอตซ์นี้นะครับ ผมอยากบอกว่าอายุของมันเนี่ย ประกอบกับตัวเรือนของ BIOCERAMIC นะที่มีส่วนผสมของตัวธรรมชาติอยู่นะ มันก็คงคงต้องรอการพิสูจน์จริงๆว่า มันอาจจะมีการย่อยสลายไหมเหมือนวัสดุธรรมชาติทั่วๆไป ซึ่ง คือถ้าผมเนี่ยซื้อรุ่นนี้มาแล้วนะครับ ผมก็จะพิสูจน์ไปเรื่อยๆนะ คือจะซื้อมาแล้วเอามาใช้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดช่องผมเนี่ยยังมีคนติดตามยังมีคนอยากดูนะครับ วันหนึ่งผมก็ถ้าได้มาผมรีวิวเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะใช้งานปกติ แล้วก็ถ้าเกิด ถึงเวลานั้นผ่านไปสัก ห้า ปี สิบ ปีช่องยังอยู่นะครับ ก็ จะมารีวิวให้รายงานผลแล้วกันนะครับ จากตรงนี้ไปนะครับ เอาเป็นว่า เพื่อนๆนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรนะครับ มีความคิดเห็นต่างจากผมนะครับ ก็ ลองคอมเมนต์กันมานะครับ ยังไงก็เรียกว่าคิดต่างได้นะครับ เราไม่แตกแยกกันนะครับ คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ ก็สุดท้ายนะครับ ก็ต้องบอกว่าความการวิเคราะห์ทั้งหมดเนี่ยมาจากความคิดของผมส่วนตัวนะครับ ซึ่งอาจจะ ถูกใจหรือไม่ถูกใจบางท่านนะครับ ก็ต้องขอกราบขอโทษมาณโอกาสนี้ล่วงหน้าก่อนนะครับ ยังไงถ้าเกิดคิดว่าคลิป โอเคนะครับ คุยสนุกๆนะครับ ยังไงก็ช่วยกดฝากกด subscribe ให้กับ channel เราด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ สำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ